เธอคนนี้ถึงจะเป็นหนึ่งในสี่สาวอัปลักษณ์ในจีนโบราณแต่ก็ได้ขึ้นเป็นฮองเฮานะครับ คนนี้มีเรื่องเล่าเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ซึ่งคนที่ผมจะมาเล่าในวันนี้คือจงอู๋เยี่ยน หรือชื่อจริงๆของเขาชื่อว่าจงหลีชนนะครับ ซึ่งจงหลีชนเนี่ยจากบันทึกนะครับว่าเขามีหน้าตาที่อัปลักษณ์นะครับ โดยเขาอัปลักษณ์ยังไง ว่ากันว่าเขามีลูกกระเดือกที่ใหญ่กว่าผู้ชาย ตัวล่ำผมน้อย ผิวดำอย่างกับถ่าน ตาโป๋เข้าไปนะครับ แล้วก็จมูกรูจมูกก็ชี้ออกมานะครับ จนเขาหน้าตาแบบนี้จนอายุ สี่สิบ เขาก็ยังไม่มีแฟนยังไม่ได้แต่งงานนะครับ แต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มีความคิดนะครับ จนเขาไปหาฉีเชียนหวังแต่แนะนำเขาว่าเนี่ยประเทศฉีของเราแคว้นฉีของเราเนี่ยมันเกิดเรื่องนู่นนี่นั่นอยู่ต้องแบบแก้ไขนะ ทีนี้ฉีเชียนหวังก็รู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้มีความคิดถึงหน้าตาไม่ดีแต่ว่าเขามีความคิดเพื่อที่จะให้เขาช่วยตัวเองในการบริหารประเทศแล้วเนี่ยเขาก็เลยแต่งตั้งเขาเป็นฮองเฮานะครับและก็ได้บริหารประเทศเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าของสี่สาวอัปลักษณ์ที่ชื่อว่าจงหลีชนหรือคนรุ่นหลังเรียกว่าจงอู๋เยี่ยนนะครับ อยากฟังเรื่องเล่าอะไรอีกสามารถเมนด้านล่างได้เช่นกันนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ